ระวังสาวๆขับรถติดกิ๊บติดผมเหล็กแบบนี้อาจอันตรายถึงชีวิต เร็วๆนี้นะคะ มีข่าวที่ประเทศจีนนะคะ ว่าผู้หญิงจีนคนหนึ่งนะคะ ติดกิ๊บแบบนี้นะคะ ทางด้านหลังแล้วเกิดรถชนค่ะ เวลาที่รถชนกันนะคะ รถเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเร็วเนาะแล้วหลังจากนั้นถ้าเรามีการชนค่ะ จะทำให้ตัวเบาะและตัวของเราเนี่ยยังเลื่อนไปข้างหน้าอยู่ในขณะที่ตัวรถหยุด ก็จะทำให้เกิดแรงกระชากค่ะ ศีรษะเนี่ยถูกถูกผลักไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เกิดแรงกระแทกตรงทางด้านหลัง ทีนี้ถ้าเราติดกิ๊บแบบนี้อยู่ทางด้านหลังนะคะ แล้วเราเกิดอุบัติเหตุ มันก็จะมีแรงกระแทกจากศีรษะนะคะ เข้ากับตัวของกิ๊บที่ติดอยู่นะคะทำให้เจาะเข้าไปในกะโหลกศีรษะได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ขับรถนะคะ อุบัติเหตุเราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ระวังอย่าติดกิ๊บไว้ด้านหลังค่ะ เพราะมันอาจจะเจาะหัวคุณแล้วก็อันตรายได้อย่างที่คุณไม่นึกถึงเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพ อย่าลืมติดตามช่องร่างทองกับหมอแต้วไว้นะคะ แล้วจะเอาเรื่องดีๆมาฝากค่ะ